สไตล์อ้ายจุกสวัสดีครับวันนี้พามา
ถ้าคนเรานี้หนอเกิดก่อสังขาร
ชมงานวัดกันนะครับที่วัดทับใหม่
เพราะกรรมบันดาลให้เราเห็นผล
ตำบลหาดกรวด
สัตว์โลก
นะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเข้าวัดมาก็เจอหนังเลยทีเดียวนะครับ หนังหรือว่าภาพยนตร์ <laughs> หนังกลางแปลงนะครับ โพธิ์ทองภาพยนตร์นะครับไม่รู้ว่ากำลังฉายตัวอย่างเรื่องอะไรอยู่นะครับ บรรยากาศงานวัดนะครับ นานๆจะได้ชมภาพยนตร์กลางแปลงในวัดกันสักทีนึง วันนี้ก็ นำมาให้ชมกันนะครับว่า นะฮะยุคนี้ จอภาพยนตร์ก็เล็กลงนะครับ ใช้โน้ตบุ๊ก1ตัว เครื่องฉายโปรเจคเตอร์1อันนะพร้อมเครื่องเสียง ดังกระหึ่มนะฮะ เร้าอารมณ์นะครับในการดูภาพยนตร์นะครับ นี่ก็ เป็นการ ฉายตัวอย่างให้ดูนะครับ <coughs> ก็เป็นบรรยากาศงานวัดนะครับ ที่ยังคงมีบรรยากาศหนังกลางแปลงกันอยู่บ้างนะครับ ก็ชมกันไปมันในอารมณ์กันไปนะครับแต่ต้องขออภัยที่ต้องปิดเสียงนะฮะ เสียงดังฟังชัดนะครับ ถ้าปล่อยไปก็ ไม่ก่อให้สร้างรายได้เนาะนะครับเพราะว่าเสียง ก็จะโดน แจ้ง Content ID นะครับเสียงภาคเสียงในหนังนะครับ ก็ชมบรรยากาศงานวัดกันนะครับ วัดทับใหม่นี้ก็จัดงานประจำปีนะครับมีบวชนาคสามัคคี นะครับมีรำวงย้อนยุค นะครับมีข้าวของขายเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ มาให้ชม การ ฉายภาพยนตร์กลางแปลงนะครับ หนังกลางแปลงนะครับที่ สมัยก่อนนะฮะโอ้ยดูกัน ตั้งแต่หนังขายยานะครับ ตามงานวัดต่างๆอาจจะมีการปิด เก็บค่าดูอะไรประมาณนั้นใช่ไหมนะหรือว่าจะเป็นในโรงหนังตามอำเภอ ตัวจังหวัดต่างๆอะไรเงี้ยเนาะนะครับ ครับก็ชมหนังกลางแปลงกันไปนะครับกับบรรยากาศ งานวัดนะครับวัดทับใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มีอะไรมาชมกันต่อนะครับก็ดูกันไปนะครับ มีหนังกลางแปลงมาให้ชมกันอีกนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ